อันตุมันตาเล อันนาอันนา
คือเพลงลูกเสือพี่
ไม่ใช่มันเป็นเพลงยาวี
เป็นเพลง
No พี่ผมเรียนกรุงเทพ
อะไรวะ เฮียแฟนมึงคนใต้เพลงอีสานกูยังร้องได้เลย
แฟนผมอยู่ในเมือง
อะไร
เพลงนี้ที่เราร้องได้เพราะว่าอาจารย์คนนั้นคนเดียว
อ๋อคนแต่งอยู่โรงเรียนกูโอเควันนี้ทำอะไรกัน
เดี๋ยวอันนี้คือกล่าวแล้วเหรอ
เรากราบเสร็จแล้วเรากราบด้วยเพลงอันตุมันตาเล
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่น
ครับ
iQOO Z7x ถ้าเป็น A7X เป็นไง
เตอเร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  vivo Z7x นะครับ
iQOO ครับผม
นั่นแหละมันลูกเครือเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับวันนี้เดี๋ยวรีวิวแบบชิวๆแล้วกันเพราะเดี๋ยวเขาจะมารับเครื่องละแล้วเนี่ยเขาจะมาเก็บเครื่องคืนในอีกประมาณ15นาที
ได้ครับ เขาจะมาเก็บเครื่องคืนอีก3 2
<laughs> เอาเป็นว่ารีวิวให้เสร็จใน15นาทีแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องที่เราได้มาเนี่ยเป็นเครื่องที่ไม่สมบูรณ์
ครับ prototype
ใช่นะครับถ้าตัวที่มันสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นตัว C7 แต่ตัว Z7x เนี่ยนะครับใน part ของกล้องเนี่ยนี่ต้องบอกตรงนะว่ากล้องที่เราได้มามันมีปัญหาเพราะมันตัว prototype นั้นว่าเขาไม่ได้ถ้าอยากดูรีวิวกล้องไปดูคนอื่นถ้าอยากดูรีวิวเกมก็
ก็ไปดูช่องอื่น
ครับ สเปคเป็นไงสเปคเป็นไงขอแบบเร็วๆ
แค่นั้น สเปคสูงยาวความดีหน้าตาดีกันด้วยหน้าจอเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอ 6.64 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz
ปรับได้3ก๊อกนะครับมีก๊อก90ก๊อก60แล้วก็ก๊อก120 นะครับหรือว่าจะเปิดเป็น
ใช่ครับ 120 ครับผม
Adaptive ก็ได้นะ CPU ก็แบงค์
CPU เป็น Snapdragon 6955G RAM ให้มา 8 Storage 256
มีรุ่น128ให้เลือกด้วยใช่ไหม
มีครับผม
ชัวร์นะถ้าไม่ชัวร์ด่าแบงค์ได้เลย
ไม่ถ้าไม่ชัวร์ตัดออก วงการมายาคุณ
นี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว RAM เนี่ยมีฟีเจอร์ขยาย RAM ด้วยเป็น Extended RAM ได้อีกประมาณ 8 รวมแล้วเป็น
8
16 ตัวนี้เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเพิ่ม SD card ได้ไหมเพราะว่ากูแกะกล่องเองนะครับก็คิดว่าถ้าเพิ่มได้ก็เก็บไว้ถ้าเพิ่มไม่ได้ก็ตัดทิ้งให้ได้แล้วกัน
วงการมายานะ
วงการมายานะครับแบตเตอรี่กับ fast charge นี่คือจุดเด่นเลย
ใช่ครับ
ให้แบตเตอรี่มา
จำไม่ได้หยอกหยอกหยอก
6,000
แบตเตอรี่ 6,000 ครับพร้อมด้วย fast charge 80 วัตต์ให้มาในกล่องแล้วก็รองรับแค่สายชาร์จและหัวชาร์จเฉพาะในกล่องเท่านั้น
นะครับเป็นปกตินะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ fast charge ที่เกินระดับ 40 วัตต์หรือ 50 วัตต์ขึ้นไปครับจำเป็นมากๆที่จะต้องใช้หัวชาร์จแท้กับสายชาร์จแท้บอกไว้ก่อนเลยว่าจะต้องใช้หัวชาร์จสายชาร์จที่เป็นในเครือเขาหรือของแท้ที่มาในกล่องเท่านั้นแต่ให้มา 80 วัตต์ตัว
ถูกต้อง
IR อินฟราเรดไม่มีลำโพงคู่ไม่มีนะครับอันนี้เป็นจุดที่จะต้องเก็บไว้ให้กับรุ่นพี่อย่าง C7 เท่านั้น
ครับ
กล้องหน้าเท่าไหร่แบงค์
8 ล้านกล้อง
กล้องหน้า 8 ล้านกล้องหลัง 50 ล้านแล้วก็
50 ล้าน
2 ล้านนะครับมีอยู่แค่2เลนส์เท่านั้นจริงๆแล้วกล้องก็ไม่ได้โหดมาก
ใช่ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวไว้คุยทีนึงแต่ว่ากล้องเนี่ยเราไม่ได้เจาะลึกเพราะว่าตัวที่เราได้มา prototype กล้องมีปัญหาหัวข้อแรกที่เราจะคุยกันแบงค์เรื่องของตัวแบตเตอรี่ของมัน
ใช่
6,000 มิลลิแอมป์อันดับแรกก่อนเลยนะครับเอาไปดูหนัง1ชั่วโมง
เป็นยังไงสิ
แบตเตอรี่ลดไป
โอ้โห
5% อึดมากถ้าเกิดคุณเอา 100% มาหาร 5 มันจะได้ประมาณ
20 ชั่วโมง
20 ก็คือดูได้ต่อเนื่องทั้งวันเลย
โอ้โห
คือถ้าแบบเอารุ่นพี่เขามาเทียบนะรุ่นพี่เขาก็โคตรประหยัดแล้วนะครับตัวนั้นเนี่ย1ชั่วโมงลดไป
ครับ
7% นี่เรียกว่าประหยัดสัสๆแล้ว
เจอรุ่นนี้เข้าไป
โคตรประหยัด
โอ้โห
ซื้อเถอะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผมเอาไปดู TikTok มาเทียบกันเลยกับรุ่นพี่เขาประมาณ40นาทีตัวรุ่นพี่เขาเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 5% ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติมากไอ้ตัวนี้ครับแบตเตอรี่ลดไป 1% จริงคือ1ละมาจากตัวมิลลิแบตเตอรี่ที่เยอะ
จริงปะเนี่ย
2 ก็คือมาจากตัว
ครับผม
CPU ก็ถือเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณชอบการดูหนังฟังเพลงหรือว่าใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วๆไปแล้วต้องการแบตอึดๆมันตอบโจทย์มากนะครับ
ในงบประมาณนี้เนาะ
ใช่อีกอันนึงแถมให้พอดีไปถ่ายวิดีโอมา1ชั่วโมงผม spoil ไปในคลิปรีวิว
อืม
C7 ละตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ่ายวิดีโอ Full HD 1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปแค่ 10% เท่านั้น คืออึดมากนะ
จริงปะเนี่ย
อึดมากแต่ว่ามันถ่ายวิดีโอได้แค่ Full HD ไงปกติราคานี้หลายๆตัวก็ถ่าย 4K ได้แล้ว
4K 30
ใช่อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเข้าใจได้แล้วก็มันอึดมากจริงสำหรับคนที่อยากจะไปถ่ายวิดีโอนานๆแล้วก็ถ้าตีกลมๆนะ1ชั่วโมงลดไป 10% คุณก็ถ่ายต่อเนื่องได้ประมาณ10 ชั่วโมง
เอออืม
ถ้าเป็นมือถือยี่ห้ออื่นเนี่ยผมให้เลยแบบพวก iPhone อย่างเงี้ย iPhone เนี่ยคุณภาพดีนะแต่ว่า1ชั่วโมงเนี่ยลดไปประมาณ
สาม
20% ก็ได้เต็มที่ก็ประมาณ5เต็มที่แล้วนะนั่นคือ5นะครับถ้ามันไม่เต็มซะก่อนมันได้เปรียบไปตั้งเท่าตัวหนึ่งในการเล่นเกมเหรอแบงค์แบตเตอรี่ลดเป็นยังไงบ้าง
อืม มาเลยเหรอการเล่นเกมแบตเตอรี่ลดไป 16% ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โหด <laughs> ใช้ได้เลย อันนี้คือยังไม่ได้อัดหน้าจอแต่ว่าเล่นแบบเต็มที่นะครับเปิดแสงเกือบสุด
ครับ
เปิดเสียงดังๆ แล้วก็ปรับกราฟิกเป็นสูงสุดก็ลดไปแค่ 16%เอง
ก็ถือว่าดีมาก
ใช่ครับ
นะครับอันนี้แบตเตอรี่เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะคลายข้อกังวลใครหลายๆคนแล้วแหละว่า
อืม
6,000 มิลลิแอมป์ที่มันให้มามันอึดไหมโดยส่วนตัวผมนะถ้าใช้งานทั่วไปเรียกว่าโคตรอึดแต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยผมมองว่าไม่ได้อึดแบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเพราะเท่าที่แบงค์บอกมา 16% เนี่ยหลายๆตัวเราก็เจอมาโดยเฉพาะใน vivo <laughs> vivo บางตัวเนี่ยอย่างอะไรนะ Y วะ
ซีรีส์ Y ใช่
ไอพวก Y series อะแบต 5,000 แม่งคือเทียบเท่าได้เลยกับ
ครับ
6,000 ชาวบ้านเขาเนี่ยคุณลองไปหาดูรีวิว
ถูกต้อง
Y series นะแล้วมาเทียบกับตัวนี้ดูคุณจะเห็นได้เลยว่าแบบ1ชั่วโมงอะมันจะลดไปประมาณเนี้ย 16% 14% ก็มี
ใช่
เหี้ยอึดน่าเกลียดเกิน
แต่ว่าความลื่นคือแบบตัวนี้ก็ลื่นไงเออ
ใช่ใช่ใช่ได้ความแรงได้ความลื่นแล้วก็แบตอึดด้วยการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่แบบผมรู้สึกชอบกับมันนะ
อืม
คือเล่นโซเชียลมีเดียอย่างที่บอกว่ามันมี2ก๊อกให้เลือกไม่ใช่
สาม
มี3ก๊อก
ใช่ครับ
120 90 60 จอที่เขาให้มาเนี่ยเป็น
90
IPS ครับแน่นอนว่าสู้ AMOLED ไม่ได้แต่อย่างน้อยสุดมันปรับก๊อกระดับแบบ90 ได้ถ้าคุณอยากประหยัดแบตแล้วก็อยากใช้งานลื่นๆพอประมาณคือจริงแล้วเนี่ยตัวนี้มันพอเราเปิด120อะครับสิ่งที่มันจะเจอคือมัน
ครับ
touch มันเร็วเกินไปกลายเป็นว่า setting จอที่แบบใช้งานได้บ่อยสุดสำหรับผมนะกับตัวนี้คือระดับแบบ90ผมว่ากำลังดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไปดูหนังมา
อืม
Netflix นะครับด้วยความที่ว่าจอมันใหญ่แล้วก็ Netflix เป็น L1 ดังนั้นดูได้ตามสบายรวมถึงตัวลำโพงครับแน่นอนลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวราคานี้เนี่ยมีประมาณสักผมว่าสัก
ครับผม
40% นะในช่วง gap ราคานี้ที่มีลำโพงคู่มาให้แต่ว่าตัวนี้มันทดแทนได้ด้วยการที่แบบมีพลัง boost ลำโพงเป็น 125% แล้วก็
อืม
150 นะครับแต่ถามว่าดังจ๋าไหมมิติดีเวอร์ไหมไม่อย่างแบงค์เอาไปเล่นเกมมาเนี่ยแบงค์เปิดกี่เปอร์เซ็นต์ได้
150% ประมาณ70-80
เห็นไหมมันจะเบาจนถึงประมาณ 50% เกิน 50อะถึงจะเริ่มดัง
คือแบบเสียงต่ำกว่า100นี่คือกูกดเลย พอเปิดโหมดเท่านั้นลำโพงแตก
ไอ้150เนี่ยเท่าที่เราเล่นมาก็ไม่ได้แตกนะมันจะไปแตกก็คือมือถือราคา 4,000 เนี่ยไอ้พวกแก๊งมือถือราคา 4,000 5,000 ที่มันมีฟีเจอร์ boost ลำโพงอ่ะคุณเปิดดูแตกเกือบทุกตัว
<laughs> ครับ อะไรแตกวะน่ะ
ลำโพงนะครับอันนี้คือการใช้งานทั่วๆไปเรื่องของการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างสำหรับแบงค์
ลำโพงแตก ถ้าเอาภาพรวมส่วนใหญ่เลยโอเคครับผมแต่ว่าถ้าเจาะจงเป็นเกมเกมมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆของแต่ละเกมนั้นอยู่ อย่าง ROV เนี่ย ROV จากที่ลองเล่นมา
แบงค์พูดดีมากยัง
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ROV จากที่ลองเล่นมาจริงๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่ามันเล่นลื่นมากทั้งการอัดหน้าจอ
มีปัญหาก็ต้องถ่ายปลาอะไรอยู่บนบก
ปรากฏว่าเป็น สัตว์บก
ครับ
ถูก ROV โดยรวมไม่มีปัญหาเล่นได้ลื่นเลยทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอใครอยากเอาไปทำคอนเทนต์ได้สบายๆนะครับรวมไปถึงรายละเอียดหน้าจอสวยสีสันหน้าจอก็ไม่ได้แพ้หน้าจอ
ต่อเลย ครับ
AMOLED เลยนะครับผมแล้วก็ feeling การ touch เนี่ยจากที่ลองเล่นมามันจะไม่มีความหน่วงหรือความ delay เลยเพราะว่าเราลองเล่นเป็นตัวที่แบบเป็น Assassin ที่ต้องใช้ skill ตลอดเวลา
ตัวพริ้วตัวพริ้ว
ตัวพริ้วก็ touch ติดมือมากนะครับสุดท้ายอัดหน้าจอไปด้วยก็โอเคสบาย easy หายห่วงในเกมนี้
ถ้าเกิดว่าชอบเล่นเกม RoV ก็จัดได้
ผ่านได้สบายมาก
ครับผมถัดไปแบ็ค
PUBG Mobile เกมนี้เนี่ยผมว่าเล่นได้ลื่นเลยภาพเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 39-40 เฟรมตลอดเวลาเวลาเราหันซ้ายขวาเร็วๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่า
คือเดี๋ยวบอกให้นิดนึงที่มันปรับได้40เนี่ยไม่ได้เป็นความผิดของมันเป็นความผิดของเกม
ใช่
ที่ไม่ยอม optimize ให้กับ CPU ตัวนี้
ถูกต้อง
695เนี่ยโคตรแรงนะครับ
นั่นแหละเวลาเรา touch ซ้าย touch ขวาเร็วๆมันก็ตอบสนองได้ดีนะครับในตอนที่ไม่อัดหน้าจอแต่ว่าถ้าเกิดเราอัดหน้าจอปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องของ gyroscope ที่มันมีความหน่วงขึ้นบ้างเรื่องของ feeling การ touch เวลาแบบ reflex วัยรุ่นอย่างเงี้ยแบบ touch เร็วๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแบบหน่วงๆช้าๆบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำใจไว้หน่อยหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้หน่วงจนแบบเรารู้สึกว่ามันหงุดหงิดอ่ะมันหน่วงแค่แบบเรารู้สึกว่าเราแค่ลากปืนไปไม่ทันแค่นั้นครับผม
เล่นไม่ได้ โอเคนี่คือถ้าเกิดว่าเล่นเฉยๆสำหรับ PUBG ดีแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปบันทึกหน้าจอไปจะมีอาการหน่วง delay ให้เห็นแล้วก็ gyro จะช้าลงนิดหน่อยถ้าให้คะแนนสำหรับ
นิดหน่อย
PUBG นี่แบงค์จะให้เท่าไหร่
จริงๆในคลิปผมให้5 เต็ม 5เลยเพราะว่าถ้าเทียบกับราคาประมาณนี้ด้วยกับแบรนด์ด้วยแล้วก็กับหลายอย่างที่มันผนวกกันคือ
อ๋อเออว่ะ
iQOO แบบแสงหน้าจอมันสว่างมากไงมันมองคนง่ายด้วยแล้วก็หน้าจอมันก็โอเคไม่ใหญ่ไม่เล็กไปเวลาจับถือมันก็แบบรู้สึกว่ามัน balance อย่างเงี้ยก็เลยให้คะแนนเต็มเลยเพราะว่า
โอเคโอเคลืมคิดเรื่องราคาไปด้วย
ใช่
นี่กูกำลังคิดว่ามันตัวมัน10,000นะ <laughs> แต่จริงตัวมันอยู่ใน rate แบบ 7-8 พันนะเข้าใจได้เข้าใจได้โอเคถัดไปเป็นเกม
ครับ e-football
eFootball
ก็สำหรับเกม eFootball นะครับจากที่ลองเล่นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาแค่ตอนอัดหน้าจอคือตอนไม่อัดหน้าจอเนี่ยจะเล่นได้ลื่นเลย touch ดีไม่หน่วงไม่
ครับ
delay จ่ายบอลเป็นจับได้จับติดดีมากครับแต่ว่าพอลองอัดหน้าจอเนี่ยตัวการจ่ายบอลหรือว่าการกดยิงเนี่ยพวกนี้มันจะมีความช้าอยู่นิดนึงหรือว่า touch มันหน่วงนิดนึงซึ่งในเกมฟุตบอลเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิด touch มันหน่วงหรือว่ามันช้าเพียงแค่แบบเสี้ยววิจริงๆเนี่ยมันจะรู้สึกได้ใช่
ยิงยาก คือตัวนี้ครับเวลามันบันทึกหน้าจอเนี่ยมันเห็นผลเลยว่าคนที่เล่นเกมเก่งๆอยู่แล้วเนี่ยจะเกิดอาการและคนที่เล่นโง่ๆอย่างผมเนี่ยถ้ากูไปเล่นนะจบเลยกูแพ้แน่
มันจะแยกไม่ออก
ใช่นะครับมันจะมีความรู้สึกได้เลยว่าแบบโอเคถ้าคุณเป็นสายเกมเมอร์ในเกมนี้จริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาในการเล่นแบบบันทึกหน้าจอไป
ครับ นั่นแหละเล่นปกติเล่นได้สบายครับแต่ว่าอัดหน้าจอหรือใครอยากทำคอนเทนต์อาจจะต้องเผื่อใจไว้นิดนึงว่าอาจจะต้องจ่ายบอลเร็วกว่านี้นิดนึงนะครับมันจะมีปัญหาเล็กน้อย
แต่นี้วิธีการแก้เนี่ยอาจจะแก้ได้ง่ายๆกว่านั้นนะคือตอนที่ผมกับแบงค์เล่นเนี่ยเราเปิดจอ
ครับ
120 ถ้าคุณอยากจะเล่นไปบันทึกหน้าจอไปเนี่ยคุณอาจจะต้องลองเข้าไปที่ setting หน้าจอแล้วปรับเป็น
ครับ
60 หรือไม่ก็ 90 ดู
ผมว่าน่าจะ60
น่าจะกำลังสวยเลยนะครับแล้วเวลามันบันทึกหน้าจอเนี่ยก็จะได้ราบรื่นขึ้น
น่าจะสวยเลย ครับผม
นะครับนี่ฝากไว้นิดนึงนะโอเคนี่คือการรีวิวสั้นๆเป็นมินิรีวิวเนาะ
ใช่ครับ
iQOO Z7x ซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่ในประเทศไทยแต่ว่ามันอยู่มานานแล้วแล้วก็ผมกับพี่แพมเนี่ยซื้อมาเล่นกันก่อนที่มันจะเข้ากันในไทยวันหนึ่งเขาเข้ามาขายในไทยอย่างเป็นทางการผ่าน vivo ประเทศไทยก็รู้สึกว่าhappy กับเขาแล้วก็ตัวนี้มีจุดเด่นคือ 1 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ครับผม 7,999 บาท
คุณได้ Snapdragon 695 คุณได้แบต 6,000 คุณได้ fast charge
ครับ 80
คุณได้จอ 120 แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
จริงๆผมว่า fast charge น่าจะคุ้มสุด แต่ว่าจริงๆใน
ใช่ใช่
fast charge นะครับ ถ้าเกิดจะไปชาร์จเนี่ยต้องไปเปิดในแบตเตอรี่ก่อนมันจะมีโหมด
ครับ
save แบตอยู่ โหมดแบบเปิดเต็มที่อะไรพวกนี้นะครับ
เขาเรียกว่าโหมด balance กับโหมด
อ่า
fast charge เต็มที่ไปเลย
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นข้อกฎหมายในต่างประเทศนะครับแต่พอเข้ามาในไทยแล้วเนี่ยไหนๆเขาก็เขียนซอฟต์แวร์มาแล้วก็ว่ากันไปซึ่งผมจะบอกในทุกคลิปพรีวิวเลยว่าให้ไปเปิดตรงไหนนะครับไปตามดูกันได้แล้วก็ใครอยากดูเกมแบบละเอียดในตัวนี้ก็สามารถดูได้ที่ช่อง
อืม เกมจ๋าครับผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาครับผมอ่ะวันนี้ผมแบงค์
เดี๋ยวผมตั้ม
<laughs> ขอลาไปก่อนแล้วกัน
เล่น ครับผม
สวัสดีเขาจะมารับเครื่องอ่ะเก็บใส่กล่องเข้ามา
สวัสดี
ไอ้เหี้ยที่ชาร์จอยู่ไหนวะ